สวัสดีค่ะ ชื่อศิรินหมั่นใจดี ชื่อเล่นว่าแขก วันนี้แขกจะมาเล่าถึงการที่แขกได้รู้จักกับพระเจ้านะคะ เริ่มจากที่คุณยายเองได้มีโอกาสรับเชื่อ ในพระเจ้าที่คริสตจักรตรัง ท่านเองก็ได้นำลูกๆหลานๆของท่าน มา เชื่อในพระเจ้าค่ะ แขกเองก็เป็นหลานคนหนึ่งที่ มีโอกาสที่ท่านได้พามา ซึ่งตอนนั้นอายุประมาณอยู่ประมาณประถมค่ะ ท่านเองก็ได้พามาโบสถ์ในทุกๆอาทิตย์ ได้มีโอกาสมาเรียนระวี ได้มานมัสการกับคุณยาย พอถึงช่วงเวลาหนึ่งที่แขกเองต้องไปเรียนต่อในในในระดับปริญญาตรี ช่วงเวลานั้นก็เป็นช่วงเวลาที่แขกก็ได้หลงหายแล้วก็ใช้ชีวิตเหมือนกับชาวโลกทั่วไปค่ะ เมื่อหลังจากนั้นแขกเองได้มีโอกาสแต่งงานแล้วก็ได้มีโอกาสที่จะกลับมาอยู่ที่บ้าน และมีโอกาสที่จะ ได้เปิดกิจการงานเป็นร้านอาหารของตัวเอง ก็ยังคงดำเนินชีวิตแบบชาวโลกทั่วไป เปิดร้านอาหารทุกวันตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ ลูกๆเองก็ไม่ได้ไปเช่นกันค่ะ ช่วงเวลาหนึ่งที่ที่ พี่ในคริสตจักรได้มาทานข้าวที่ร้านค่ะ ก็ได้คุยกัน ท่านก็ได้ชวนว่าให้ พาลูกๆไปเรียนละวีได้แล้วนะ ก็เลยตัดสินใจให้ลูกๆอะค่ะ ได้ไปเรียนละวีที่คริสตจักรตรัง แต่ตัวเองก็ ยังไม่ไปนะคะ ตัวเองก็ยังไม่ได้ไป ยังคง ดำเนินชีวิตแบบชาวโลกทั่วไป เปิดร้านอาหารทุกวันเหมือนเดิม จนมาวันหนึ่ง เกิดวิกฤตกับตัวเอง เป็นวิกฤตที่หนักมากสำหรับชีวิตของแขก นั่นก็คือ กลายเป็นว่าแขกกลายเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว และจะต้องแบกภาระร้านอาหารที่เปิดเพียงลำพัง ซึ่งร้านของแขกเองก็จะอยู่เลยถนนพาดรถไฟไปหน่อยนึงค่ะ ซึ่งเป็นร้านข้าวต้มโต้รุ่ง ซึ่งในเวลานั้นเอง แขกรับภาระเองหมด ซึ่งมันเป็นงานที่แบบหนักมาก สำหรับคนที่เปิดร้านข้าวต้มคงจะรู้ว่าการทำงานร้านข้าวต้มเนี่ยมันมันมันหนักมาก ในเวลานั้นแขกเอง ต้องดูแลลูกแล้วก็ดูแล ร้าน ร้านของแขกจะเปิด ประมาณบ่ายสามซึ่งก็จะปิดอีกทีก็ประมาณตีสาม หรือถ้ามีลูกค้าที่ นั่งต่อก็ตีสี่จนอาจจะสว่างแล้วแขกเองก็ต้องไปจ่ายตลาดเองตีสี่ตีห้าถึงจะได้กลับมานอนและพอเช้าก็ต้องตื่นเพื่อที่จะพา ลูกๆไปโรงเรียนซึ่งมันก็เป็นภาระที่แบบหนักมาก จน เราเองก็รู้สึกว่ามันรับไม่ไหวแล้วแล้วก็ไปไม่ไหวแล้วกับกับปัญหาหรือภาระที่ที่มันหนัก อยู่ ที่เจออยู่ในเวลาเวลานั้นนะคะตอนแรกก็ได้ให้ลูกๆไปก่อนตัวเองก็ยังไม่กล้าไปยังไม่ได้กล้าไปที่จะไปไปโบสถ์จนถึง ตัวเองได้เจอกับวิกฤตก็คือไม่สามารถที่จะประคองร้านเอาไว้ได้ซึ่งปัญหาปัญหาที่รุมเร้าเข้ามาแบบรอบตัวรอบด้านอย่างแบบ อย่างหนักมากเปรียบเสมือนว่า แขกเองเป็นรถจักรยานยนต์และปัญหาทุกอย่างนั้นเป็นรถสิบล้อที่แขกต้องแบกเอาไว้อย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันไม่ไหวแบกไม่ไหวจนต้องยอมยอมที่จะต้องปล่อยหลังจากนั้นก็มีโอกาสได้ ไปโบสถ์เหมือนกับได้เริ่มต้นใหม่กับพระเจ้าคิดในใจว่าขอเริ่มต้นใหม่กับพระเจ้าขอให้พระเจ้านำในเวลานั้นซึ่งก็ก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าก็ ไม่เคยทอดทิ้งแม้ว่าตัวเราจะหลงทางไปกับ โลกใบนี้ค่ะก็ได้มีโอกาสไปโบสถ์ไปนมัสการพระเจ้าแบบอย่างนั้นเรื่อยมาได้สัมผัสได้ถึง การทรงรักษาที่พระเจ้าค่อยๆเยียวยาหัวใจที่มัน เจ็บปวดแล้วก็มีปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างที่ที่เกิดขึ้นพระเจ้าค่อยๆรักษาจากเมื่อก่อนที่ว่าตอนที่เรามีปัญหาในตอนนั้นเรารู้สึกว่าเรายิ้มไม่เป็นเราไม่รู้สึกไม่รู้จักเลยว่ายิ้มเป็นยังไงในในเวลานั้น แล้วเพราะว่า เราได้เริ่มต้นใหม่กับเจ้าผ่านระยะเวลาหนึ่ง ไปเรื่อยๆจน จนจนรู้สึกว่าพระเจ้าเยียวยารักษาจนเราดีขึ้น จน เรากลับมา มีรอยยิ้มอีกครั้งหนึ่ง ก็ก็แปลกใจตัวเองเออ เรายิ้มได้แล้วเหรอเนี่ยตอนเนี้ยเราเริ่มที่จะยอมจำนนกับพระเจ้ายอมที่จะให้พระเจ้า นำพา เราใหม่เงี้ยค่ะกลายเป็นว่าเราได้รับการเยียวยาเราได้รับการรักษาจากพระเจ้าจน เราหายดีเราก็มีโอกาสที่ที่จะยิ้มเป็นอีกครั้งหนึ่งก็ตั้งใจว่าจะต้องรับใช้พระเจ้าเท่าที่ตัวเองจะทำได้สิ่งไหนที่สามารถรับใช้ได้เราก็จะทำ ก็ดำเนินชีวิตแบบนี้ค่ะมา เรื่อยๆอยู่ในการรักษาอยู่ในการเลี้ยงดูอยู่ในพระเมตตาของพระเจ้าซึ่งเกินความเข้าใจว่าพระเจ้ารักษาเราได้ยังไงพระเจ้าเยียวยาเราวิธีการไหนอยู่ๆก็เหมือนว่าภาระหนักปัญหาทุกอย่างที่รุมเร้าของเรา ที่เข้ามาที่เราแบกไม่ไหวในเวลานั้นได้รับการปลดปล่อยได้รับการเอาออกไปหมดเลย และมีสันติสุขเข้ามาอยู่ในหัวใจมีความรักเข้ามา เติมเต็มให้ชีวิตอยู่อย่างมีสันติสุข เมื่อก่อนมีชีวิตแบบเหมือนมีครบทุกอย่างมีบ้านมีเจ้าของเป็นเจ้าของกิจการอของตัวเองแต่ในเวลานั้นมันเหมือนเคว้งคว้างเหมือนไม่มีอะไรมันเหมือนว่างเปล่าแต่ตอน ที่เรากลับมาหาพระเจ้า เราไม่มีอะไรเลยเรา ล้มทุกสิ่งทุกอย่างเราไม่มีกิจการงานไม่มีงานชีพไม่มีอะไรแต่ แต่เรากลับมีความสุขและมีสันติสุขมากกว่าตอนที่เราคิดว่าเรามีทุกอย่าง ของทางโลกอะค่ะจนได้รับใช้พระเจ้าในหลายๆอย่างก็ขอบคุณพระเจ้าที่มอบโอกาสให้เราเองได้รับใช้ได้มีโอกาสไปเยี่ยมเยียน พี่น้องตามที่ต่างๆกับอาจารย์นงเยาว์ ได้มีพี่ที่คอยช่วยที่คอยนำมอบความสุขแล้วก็มอบความรักที่พระเจ้ามอบให้เขาแล้วเขาก็ส่งต่อมาให้เราจนเราเองได้เต็มล้นความรักของพระเจ้าไปด้วยเช่นกันค่ะ เมื่อดำเนินชีวิตอย่างนี้มาเรื่อยๆก็มาถึงในช่วงอีกเวลาหนึ่งที่ ที่แขกเองก็ได้ มีประสบการณ์อีกหนึ่งอย่างกับพระเจ้ามีวิกฤตเข้ามาอีก หนึ่งอย่างของชีวิตได้มีโอกาสทราบว่าตัวเองเป็น มะเร็งในช่องปากก็เป็นช่วงเวลาที่ท้าทายความเชื่อ ของเราที่มีต่อพระเจ้าเป็นอย่างมาก ในเวลานั้นก็ได้อธิษฐานกับพระเจ้าว่า ขอพระเจ้าโปรดนำขอพระเจ้าโปรด ช่วยเหลือลูกด้วยสำหรับเรื่องนี้ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ใหญ่มากแต่ลูกเอง ก็ขอเชื่อและวางใจในพระเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงมีแผนการและแผนงานเพื่อสวัสดิภาพไม่ใช่เพื่อทุกขภาพเพื่อให้ให้อนาคตและให้ความหวังใจแก่ลูกอย่างแน่นอนลูกขอเชื่อวางใจในแผนการของพระองค์ถึงแม้ว่าจะมีเหตุการณ์ที่น่ากลัวเกิดขึ้นในเวลานี้แต่เชื่อว่าท้ายที่สุดแล้วพระเจ้า จะนำสิ่งที่ดีที่สุดให้กับแขกอย่างแน่นอน นี่คือคำอธิษฐานกับพระเจ้า ในช่วงระยะเวลาที่รักษาตัวก็ขอบคุณพระเจ้า เพราะว่าได้อยู่ในการจัดเตรียมของพระเจ้าทุกอย่างในทุกขั้นตอน ที่พระองค์ทรงนำ ไม่ว่าจะเป็นวิธีการรักษาระยะเวลาในการรักษาทุกอย่างพระเจ้าจัดเตรียมไว้อย่างดีที่สุดเป็นขั้นเป็นตอนอย่างถูกต้อง แขกผ่าตัดทั้งหมดสองครั้ง ครั้งแรกก็ผ่าตัดเพื่อเพื่อนำชิ้นเนื้อออกมาตรวจดูว่าเป็นเนื้อร้ายหรือว่าเป็นแค่เนื้อธรรมดาหรือว่าเป็นอย่างเงี้ยค่ะ แขกจะต้องแอดมิดเพื่อไปรอคิวประมาณสองสัปดาห์เผื่อจะมีคิวแทรกในการผ่า แขกก็ตอนนั้นก็เป็นกังวลมากเพราะว่า ก็กังวลว่าใครจะดูลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะคุณแม่เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวก็กังวลเรื่องลูกถ้าหากต้องไปแอดมิดถึงสองอาทิตย์คุณหมอก็ย้ำต้องไปนะอย่าไม่ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไปที่ โรงพยาบาลตรังเพื่อตรวจและก็วางแผนในการผ่าตัด ในวันนั้นเอง มีน้องสาวไปเป็นเพื่อนตอนนั้นที่ที่ไปก็จำได้ว่าโรงพยาบาลตรังคนเยอะมากผู้ป่วยคนไข้อะค่ะนั่งรออยู่ประมาณเป็นร้อยคิว ซึ่งซึ่งก็บอกโอ้อย่างนี้ก็อธิษฐานในใจอะค่ะว่าสงสัยเราต้องรอนานแน่ๆเลยไม่รู้จะได้คิวที่เท่าไหร่อะไรยังไง ในระหว่างที่นั่งรอคุณหมอที่จะลงตรวจ ก็ยื่นบัตรยื่นอะไรเรียบร้อยแต่พอว่าคุณหมอมาลงตรวจขอบคุณพระเจ้ามากกลายเป็นว่าเรา ได้เป็นคิวแรกในการที่คุณหมอเรียกเข้าไปตรวจคุณหมอตรวจแล้วก็ดูดูดู แผลในปากว่าจะวางแผนยังไง แล้วคุณหมอก็หยิบสมุดคิวที่คุณหมอต้องผ่าตัดซึ่งประมาณสองเล่มแล้วคุณหมอว่าคิวของคุณหมอประมาณปีครึ่งแล้วในการผ่าตัด คุณหมอก็ดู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 คิวเสร็จแล้วก็ เขาต้องขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าได้จัดเตรียมการช่วยเหลือผ่านทางน้องสาวเพิ่งมารู้ว่าน้องสาวเคยเป็นพยาบาลอยู่หน้าห้องของคุณหมอแล้วกลายเป็นว่าก็รู้จัก สนิทกับคุณหมอคุณหมอก็เลยกากบาทดอกจันตัวใหญ่ๆในสมุดคิวนัดผ่าตัดเลยว่าแทรกคิวที่หนึ่ง โอ้เขาขอบคุณพระเจ้ามากว่ามันมันมันอัศจรรย์มากที่ทุกอย่างได้รับการรักษาอย่างอย่างรวดเร็วได้ได้คิวก็เร็วได้การดูแลที่อย่างดีที่สุดจากพระเจ้าเสร็จแล้วก็คุณหมอก็ให้ไปแอดมิด ซึ่งคุณหมอแต่ตอนนั้นคุณหมอก็ยังไม่ได้บอกว่าเราจะได้เป็นคิวที่เท่าไหร่แค่ อ่าบอกว่าแทรกคิวที่หนึ่งซึ่งอาจจะรอสักสามคืนสี่คืนก็ก็ยังไม่รู้ยังไม่รู้ว่าจะได้คิววันไหนยังไง ก็ไปนอนรอแอดมิดนอนรอคุณหมอ เพราะว่าตอนเย็นปุ๊บก็กลายเป็นว่าเราก็ได้คิวเลยอีก ซึ่งทุกอย่างก็เร็วไปหมดทุกอย่างก็ได้ปุ๊บทันทีไม่ต้องรอนาน คุณหมอเขาให้ พยาบาลแจ้งว่าเดี๋ยวคุณหมอจะแทรกคิวให้เลยในวันพรุ่งนี้เช้า ก็โอ้ขอบคุณพระเจ้าเป็นอะไรที่อัศจรรย์มาก ในในตอนเช้าของวันนั้น พยาบาลก็มาเข็นข้าพเจ้าไปที่ห้องผ่าตัดเพื่อเตรียมรอคิวแทรกซึ่งคุณหมอก็มีคิวผ่าตัดปกติหลายคิว ข้าพเจ้านอนรออยู่ข้าพเจ้าก็นึกในใจ คิดในใจว่า ถ้า น้องสาวซึ่งเป็นพยาบาลได้มาอยู่ในห้องผ่าตัด ด้วยก็คงจะดีแต่แต่มันก็เป็นแค่ การคิดในใจเฉยๆเพราะรู้ว่าเป็นไปไม่ได้เพราะอ่าน้องสาวเองถ้าอ่าก็ได้ลาออกไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะซึ่งในช่วงเวลานั้นเองก็ไม่รู้เรื่องอะไรเพราะว่าโดนวางยาสลบ แล้วเมื่อการผ่าตัดทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ได้มานอนพักฟื้นอยู่ที่ห้องเมื่อฟื้นตื่นแบบมีสติดีทุกอย่างแล้ว น้องสาวก็เล่าให้ฟังว่านี่รู้ไหมว่าคุณหมอน่ะโทรให้น้องอ่ะเข้าไปในห้องผ่าตัดด้วยนะเข้าไปดูเราในห้องผ่าตัดด้วยนะโอ้ซาบซึ้งในพระเจ้ามากมันเป็นเพียงแค่คำอ่าคำนึกในใจและและก็รู้ว่ามันคงเป็นไปไม่ได้แต่ทำให้รู้ว่าไม่มีอะไรยากสำหรับพระเจ้าและไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้เลยสำหรับพระเจ้าจริงๆ ก็น้องก็ได้มีโอกาสเข้าไปในห้องซึ่งตอนนั้นก็คิดว่าแค่น้องคนเดียวกลายเป็นว่า น้องสองคนที่ไปอยู่ด้วยได้เข้าไปทั้งสองคนเลยในห้องผ่าตัดและเมื่อเมื่อการผ่าตัดครั้งแรกเสร็จสิ้นแล้วก็รอผลตรวจข้าพเจ้าก็อธิษฐานทุกอย่างขอมอบไว้อยู่ในการทรงนำของพระเจ้า แล้วก็ต่อสู้กับความวิตกหรือความกังวลต่างๆที่มันจะเข้ามา กดดันเราอย่างเงี้ย ก็จะใช้พระวจนะของพระเจ้าในการที่จะต่อสู้กับสิ่งที่ทำให้เราต้อง วิตกหรือทำให้เราจิตตกหรือทำให้เรามีความกังวล ก็ก็จะบอกว่าพระเจ้าไม่ว่ายังไงลูกก็เชื่อ เชื่อว่า พระเจ้ามีแผนการและแผนงานที่ดีกับลูกอย่างแน่นอนลูกขอเชื่อวางใจในพระองค์ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นลูกเชื่อว่าพระองค์จะนำสิ่งที่ดีให้กับลูกอย่างแน่นอนผลก็ออกมาก็สรุปว่าเป็นเนื้อร้าย เมื่อเป็นเมื่อเมื่อรู้ว่าเป็นเนื้อร้ายน้องสาวก็ได้ตัดสินใจว่าจะพาไปหมออก็ได้ขอคุณหมอว่าให้คุณหมอเซ็นเพื่อที่จะ ส่งตัวไปรักษาต่อที่มออ การที่จะไปหา หมอที่มอได้เราก็ต้องทำ ที ซี สแกนเพื่อให้รู้ว่าจุดเนื้อร้ายมีตรงไหนบ้างอะไรเงี้ยค่ะซึ่งถ้าเกิดว่ารอคิวของโรงพยาบาลตรังต้องใช้เวลาอีกประมาณเป็นเดือนหรือสองเดือนก็มีโอกาสได้ไป สแกนที่โรงพยาบาลเอกชนได้รับการช่วยเหลือก็จาก ญาติพี่น้อง แล้วก็ได้รับการตัดสินใจที่แบบอย่างรวดเร็วผ่านผ่านทางน้องสาวซึ่งในเวลานั้นเองตัวของตัวเองคิดไม่ออกบอกไม่ถูกเลยว่าจะต้องเดินสเต็ปไหนไปหนึ่ง สอง สามจะไปยังไงจะไปซ้ายไปขวาจะไปยังไงก็คือนึกไม่ออก แต่ก็ขอบคุณพระเจ้าที่ที่พระองค์ได้แบบจัดเตรียมน้องสาว ที่จะมาตัดสินใจให้กับเราทุกอย่างว่าเราควรจะต้องไปตรงไหนยังไงได้รับการรักษาแบบไหนยังไง และเมื่อเสร็จแล้วก็ได้เดินทางไป หาคุณหมอที่มอสงขลาเพื่อที่จะส่งต่อการรักษา ก็ขอบคุณพระเจ้าอีกเราก็ได้รับการรักษาได้รับการรับรองที่แบบรวดเร็วอีกเหมือนเดิม ไม่ต้องรอคิวนานอีกเหมือนเดิมไปถึงเราก็ได้ พบคุณหมอเลยแล้วพอพบคุณหมอเสร็จแล้วคุณหมอก็บอกว่าเราจะต้องผ่าตัดเพิ่มเพื่อจะเอาชิ้นเนื้อที่ยังออกไม่หมดเอาออกให้เพื่อเอาออกให้หมดอย่างเงี้ยค่ะแล้วคุณหมอก็บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวคุณหมอจะขอดูห้องผ่าตัดก่อนนะว่า จะมีคิวว่างแล้วคุณหมอมีคิวว่างไหมตรงกันไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอก็ดูคิวผ่าตัดของคุณหมอดูห้องผ่าตัดดูอยู่พักหนึ่ง คุณหมอก็บอกว่าโอเคนั้นเอาเป็นว่าวันจันทร์เลย ตอนนั้นก็คิดว่าเป็นวันจันทร์อีกอาทิตย์หนึ่ง แต่ทำไปทำคือวันนั้นที่ไปอ่าเราไปวันพฤหัสแล้วคุณหมอบอกว่าวันจันทร์แต่ก็ไม่ได้คิดว่าวันจันทร์ที่จะถึงนี้คิดว่าเป็นวันจันทร์แบบอีกอาทิตย์หนึ่งอะไรเงี้ยค่ะคุณหมอว่าวันจันทร์ที่จะถึงเนี้ยอ่าห้องผ่าตัดว่างพอดีแล้วคุณหมอไม่มีคิวพอดี ก็มันก็เป็นสิ่งที่อัศจรรย์มากที่ทุกอย่าง ได้รับการรับรองได้รับการจัดเตรียมที่แบบรวดเร็วในทุกๆอย่าง แขกรู้สึกว่าตัวเองได้รับสิทธิพิเศษที่พระเจ้ามอบให้อย่างดีที่สุดจริงๆอะค่ะกลับมาเตรียมตัว สองสาม วันแล้วก็กลับไปแอดมิดที่มอเพื่อเตรียมตัวผ่าตัดแขกอยู่ในในสวัสดิภาพที่ดีของพระเจ้าจริงๆค่ะทุกอย่างพระเจ้าจัดเตรียมอย่างดีที่สุดจริงๆแล้วใช้เวลาในการผ่าตัดครั้งที่สองประมาณสิบกว่าชั่วโมงสิบตั้งแต่เข้าไปตั้งแต่เช้าออกมาอีกทีก็คือตอนเย็นซึ่งในเวลานั้นก็แขกเองก็ไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้นบ้างแต่ก็ก็วางใจในพระเจ้าว่าพระเจ้าจะดูแล จัดเตรียมให้กับแขกอย่างดีที่สุด การผ่าตัดครั้งที่สองก็เรียบร้อย มาพักฟื้นอยู่ในห้องซึ่งที่มอ จะไม่มีคนเฝ้า เราต้องอยู่เองอะค่ะ ต้องดูแลตัวเอง เปิดให้เยี่ยมเป็นเวลาก็คือแค่ช่วงบ่าย แล้วหลังจากนั้นก็คือไม่สามารถที่จะอยู่ได้แล้ว ต้องคนไข้ต้องดูแลตัวเองเนี้ยค่ะ ในระยะเวลาที่ต้องดูแลตัวเอง พักฟื้นอยู่ที่โรงพยาบาล แขกก็ใช้วิธีการ ใกล้ชิดกับพระเจ้าโดยที่เปิดคำพยานผ่าน YouTube บ้าง ฟังเพลงนมัสการของพระเจ้าบ้าง เพื่อที่จะให้จิตใจของเราที่จะ เข้มแข็งและใกล้ชิดกับพระเจ้าตลอดเวลา นี่คือสิ่งที่ทำตลอดเวลาที่อยู่โรงพยาบาล เปิดคำเทศนาของอาจารย์แต่ละคนฟังเนี้ยค่ะ เป็นอย่างนี้เรื่อยๆ จนถึงเวลาที่คุณหมอต้องมาตรวจอาการว่าผลเป็นอย่างไร สามารถกลับบ้านได้ไหม แผลติดเชื้อไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามีผลข้างเคียงหรือมีการติดเชื้อ เราก็ไม่สามารถจะออกจากโรงพยาบาลได้ แต่ใจเราอยากจะออกจากโรงพยาบาลมาก ไม่อยากจะอยู่นานๆนะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้า ก็ทุกอย่างไม่ว่าแผลหรือว่าอะไรก็เป็นไปด้วยดี ซึ่งช่วงแรกข้าพเจ้าเองไม่สามารถที่จะทานอาหารได้ทางปาก จะต้องใช้สายให้อาหารทางจมูก ซึ่งตอนนั้นก็ได้แต่นมอย่างเดียว ก็ขอบคุณพระเจ้าในทุกๆอย่าง ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ไหน ก็มีกำลังมีเรี่ยวแรง ได้รับการดูแลได้รับการชูใจจากพระเจ้าเสมอตลอด มีโอกาสสัมผัสถึง พระเจ้าสถิตอยู่ด้วยกับแขกตลอดเวลา โดยผ่านทางพระวจนะ ผ่านทาง บทเพลง ผ่านทางข้อความ ทำให้รู้ว่าแขกไม่ได้อยู่คนเดียว แต่ตลอดเวลาที่แขก รักษาตัวตลอดเวลาที่รู้ว่าตัวเองเป็นโรคร้าย พระเจ้าสถิตแบบอยู่ใกล้กับแขกอย่างมาก จากเมื่อก่อนที่ไม่เข้าใจว่าพระเจ้าอยู่ใกล้เราแค่เอื้อมเป็นแบบไหน แต่เมื่อมีประสบการณ์ในการเป็น โรคร้ายเนี้ย เข้าใจและรู้เลยว่าพระเจ้าสถิตใกล้กับเราแบบอย่างมาก อย่างที่เราเองคิดไม่ถึงว่าพระองค์ทรงห่วงใย พระองค์ทรงดูแล พระองค์ทรงเฝ้าระวัง เฝ้ารักษา เฝ้าดูแลเรา อย่างอย่างใกล้ชิดที่สุด ก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับทุกอย่าง แล้วก็มีเหตุการณ์ก่อนที่ว่าจะผ่าตัดนะคะ ต้องไปถอนฟันก่อน เพื่อเคลียร์ช่องปากให้คุณหมอในการที่จะ ผ่าตัด ถอนฟันทั้งหมดแปดซี่ในเวลาเดียวกันเลย ซึ่งก็เป็นเป็นอะไรที่แบบมันน่ากลัวมากไม่เคยคิดว่าตัวเองจะต้องโดนถอนฟันทีเดียวแปดซี่นะคะคือตอนแรกคุณหมอสั่งว่า จะต้องเคลียร์ประมาณ สามหรือสี่ซี่แต่พอว่าไปสแกนช่องปากแล้วคุณหมอฟันบอกว่าต้องถอนทั้งหมดแปดซี่ซึ่งในเวลานั้นก็ตกใจแล้วก็กลัวกลัวอยู่เหมือนกันก่อนที่จะเข้าห้องถอนฟันก็มีพี่หมวยได้ส่งข้อความมาส่งพระคัมภีร์มาว่า เมื่อข้าพระองค์กลัวข้าพระองค์ระลึกถึงพระองค์ซึ่งเป็น ข้อพระคัมภีร์ที่ตรงกับเราในเวลานั้นว่าเรากำลังรู้สึกกลัวซึ่งตอนนั้นพี่หมวยก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราเราจะต้อง อ่า ทำการอถอนฟันแปดซี่นะคะ ก็ได้พระวจนะของพระเจ้าข้อนี้เข้าไป ถอนฟันนอนอยู่บนเตียงตอนนั้นก็ตัวเองก็สั่นหมดด้วยความตกใจแล้วก็ความกลัว แต่แต่ในใจก็ระลึกถึงพระเจ้าอยู่ตลอด อ่าทั้ง พระวจนะของพระเจ้าก็ท่องวนไปผิดบ้างถูกบ้างร้องเพลงในใจไปก็ผิดบ้างถูกบ้างเพราะว่าความกลัวหรือว่าความวิตกของเราแต่ก็ระลึกถึงพระองค์ตลอด ร้องเพลงได้ประโยคนึงประโยคต่อไปก็ลืมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็พยายามที่จะ ข่มความกลัวโดยการ ระลึกถึงพระวจนะของพระเจ้านำเอาความกลัวออกไปอย่างเงี้ยค่ะเสร็จแล้วคุณหมอก็มาทั้งหมดตอนนั้นเป็นสิ่งที่แบบรู้สึกว่าน่ากลัวที่สุดคือการ ฉีดยา ยาชายาห้ามเลือดซึ่งตอนนั้นได้ไป ทั้งหมดแปดเข็ม เป็นยาชาสามยาห้ามเลือดอีกห้าแต่พอถึงเวลาจริงๆคุณหมอก็เก่งมาก ก็ใช้เวลาไม่ถึงไม่ถึงห้านาทีทั้งหมดแปดซี่คุณหมอเอาออกหมดเลยภายใน รวดเร็วเมื่อ ทุกอย่างกระบวนการในการถอนฟันเสร็จพี่พยาบาลคนหนึ่งที่น้องรู้จักนะคะก็ได้เล่าให้ฟัง ก็บอกว่าคุณหมอชื่ออะไรคนนี้คนนี้นะที่ได้ถอนฟันพี่พยาบาลก็บอกโอ้รู้ไหมว่า หมอฟันคนนี้เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญเป็นเชี่ยวชาญทางด้านถอนฟันในช่วงอย่างเงี้ยอย่างที่สุดเป็น ศาสตราจารย์เลยอย่างเงี้ยค่ะโอ้ก็ขอบคุณพระเจ้าว่าพระเจ้าได้จัดเตรียมทุกอย่าง อย่างดีที่สุด ให้กับเราในทุกขั้นตอน ไม่ว่าจะเป็นการผ่าตัดหรือว่าการถอนฟันในทุกๆกระบวนการในการรักษาในทุกๆขั้นตอนในการรักษาพระเจ้าเตรียม และรับรองให้เราเป็นคนพิเศษแบบอย่างดีที่สุดค่ะ หลังจากนั้นก็กลับมาพักฟื้นที่บ้านนะคะ ทุกอย่างก็ดำเนินไปไปด้วยดีหมดเลย ก็ขอบคุณพระเจ้า สุดท้ายนี้แขกหวังว่าคำพยานของแขกจะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่กำลังเผชิญปัญหาอยู่ และ แขกอยากจะให้ทุกคนเองที่จะลองอธิษฐานกับพระเจ้าดูค่ะ ซึ่งหากมีโอกาสที่ได้มาที่โบสถ์ตรัง ก็สามารถที่จะมาหาแขกได้เลย ซึ่งแขกเองจะนำ ให้อาจารย์เองจะช่วยในการที่จะอธิษฐานเผื่อให้พี่น้องในคริสตจักรเองได้มีโอกาสอธิษฐานเผื่อ ถึงปัญหาที่เรากำลังเผชิญอยู่ และก็ขอพระเจ้าอวยพร ทุกๆคนค่ะ สวัสดีค่ะ